เกษตรกรรายหนึ่งเขาเลี้ยงหมูตัวเมียไว้ยี่สิบตัว เขาต้องการขยายพันธุ์หมู เขาก็เลยไปปรึกษาเกษตรอำเภอ เกษตรอำเภอแนะนำว่าแบบนี้มันจะต้องมีการผสมเทียม แม่นหยังคือการผสมเทียม แต่เขาก็ไม่กล้าถาม เดี๋ยวเกษตรอำเภอจะหาว่าโง่ เขาก็เลยคิดเอง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ขนหมูใส่ท้ายรถกระบะเข้าไปในที่ลับตาคน จัดการผสมเทียมด้วยตัวของเขาเอง เขาโทรไปถามเกษตรอำเภอว่าจะสังเกตยังไง เวลาที่หมูมันตั้งท้อง เกษตรอำเภอบอกว่ามันจะลงไปนอนคลุกดิน เขาสังเกตอยู่นานก็ไม่เห็นว่าหมูมันจะลงไปนอนคลุกดิน เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ขนหมูเข้าไปในที่ลับตาคนจัดการผสมเทียมอีก แต่ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าหมูจะลงไปนอนคลุกดิน ครั้งที่สามเขาพาหมูไปผสมเทียมตั้งแต่เก้าโมงถึงสามโมงเย็น กลับมาบ้านโอ้ หมดแรง ตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็เลยบอกให้ภรรยาไปดูพวกหมูสิ มันลงไปนอนคลุกดินหรือเปล่า ภรรยาตะโกนบอกเขาเป็นไงเธอ หมูมันลงไปนอนคลุกดินไหม ไม่นะ ฉันเห็นพวกมันขึ้นไปบนรถกระบะ และตอนนี้กำลังบีบแตรเรียกคุณอยู่ <laughs> งานนี้หมูไม่ตั้งท้อง แต่หมูติดใจการผสมเทียมเฮ็ดจังไดว่าผสมเทียมนี่